ดูนี่มัน
อ๋อ มันลบได้อ๋อ ต้องต้องเข้าแล้วแหละพ่อเออต้องเข้าแล้วแหละนะ ต้องให้พ่อซื้อให้แล้วน้องโมเนาะ
พ่ออันแม่นี่มันก็ลบได้
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่จะซื้อโอเค
ทำสามอันได้
อ่ะระบายเลยครับ
เรื่องนี้กัน
เขียนฝั่งนี้แหละเขียนฝั่งนี้แหละไม่ต้องไปเขียนฝั่งโน้น
ดูนี่แม่มันเป็นกระดานเขียนได้
อ๋อโอเคอันนี้เป็นกระดานดินสอใช่ไหมโอ้เก่งเก่งเก่ง
อันนี้มันเป็น
พอแล้ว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  อ่ะเอาวางไว้เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์ก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเล่นอีกนะคะบ๊ายบายกันก่อน
ปิดปิดปอกดีๆปอกดีๆมันจะระเหย
อ๋อเราเปิดแล้วเราก็ต้องปิดนะครับเดี๋ยวของพี่เขาละเหยหมดเนาะ อ่ะปิดทีไว้โอเคไปโอเค
ครับตัว ไปไปไปดูสวนสัตว์
เดี๋ยวแม่พามาเล่นอีกอู้ได้เล่นอีกทั้งวันแหละโอเค
แม่แม่แม่
ว่าใครบ้านไดโนเสาร์วะ
ผมก็ว่าเองไง ผมแอบ ทำ
ไหนหันหน้าไปหาพ่อที่บอกว่าผมแอบ
พี่โม โม
พ่อจะตักอาหารแล้วใส่กล่อง ไปกินด้วยไหมหรือยังไง หรือจะกลับมาค่อยมากิน
กลับมาค่อยมากิน กินก๋วยเตี๋ยวส้มตำข้างทางเลยก็ได้
ไม่ มัน เรา พ่อบอกว่าลูกเขียวพัง ข้างในมันโลกพัง
ทำไมฟังเหรอเธอ
อ่ะ ไปพี่โมไปรีบวิ่งเร็ว
ลุงลุงก็เกิดอะไร
วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ไง แม่คุณ
พี่โมกินอะไร พี่โมกินอะไรลูก
แล้วผมก็เกือบ
อร่อยไหม
อร่อย
เราอยู่ชั้นไหน แม่เราอยู่ชั้นไหน
ชั้นอะไร
แม่เราอยู่ชั้นไหน อ่ะ
แม่แม่พ่อเร็วๆแม่มันแม่ ทำไมแม่บอกว่าพวกกำลังเดินอยู่
เราได้อาหารคนละสองร้อยใช่ไหมหกร้อยไง กันยาแล้วกันค่อยมาเนาะจองไว้เดือนกันยาเนาะ
อืมแน่ผู้สาว
ทำไมหน้าแบบหน้าดุ
แน่ผู้สาวว่าหันเลย
หน้าดุมาก
พี่โมห้องเราอยู่ไหนลูก ห้องนี้ไหม
ห้องสุดท้าย
ห้องไหน
ไปเลยค่ะ โอ้โหดูดิเขาขับเรือนั่งเรือกันอะ
ขับเรือนั่งเรือ มาอ๋อ
มาจ้า หอมไหม หอมไหม
ไม่หอมเลย
สวย พี่เขาทำให้ดีจะตาย
ทำไมไม่เอาบัตรเสียบล่ะ
เขามีตังสิบห้าบาทแสดงว่าทำตัง
เอาบัตรเสียบบัตรเสียบ
ฮะ
เอาบัตรเสียบมันร้อน
อ๋อแล้วบัตรอยู่ไหนอะ ไปถอดรองเท้าค่ะ ลูกต้องถอดรองเท้านะ